สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ JustButMe นะครับผม วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาบอกใครสำหรับคนที่ลง Windows นะครับผมลง Windows ใหม่หรือซื้อคอมมาใหม่ใครที่ยังไม่รู้นะครับ เรามาเปิดโหมด Ultra กันนะครับผมเพื่อ ประสิทธิภาพเล่นเกมนะครับผม ก่อนอื่นมาที่ Control Panel ก่อนนะครับมาดู ก่อนว่า เรามีไหมเราไม่มีนะครับเนี่ยโหมด Ultra มันมีแค่ ธรรมดาครับอันโหมด Balance นะครับแล้วก็ Power Save แล้วก็ High Performance นะครับนี่ครับ ก็อันนี้เป็นวัตต์นะครับ ก็จะมาคลิปไม่ยาวนะครับคลิปสั้นๆนะครับก่อนอื่นเราก็มาที่นี่ครับ เปิด ก่อนนะครับ แล้วก็ วางโค้ดนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ ใต้คลิปนะครับผมก็กด Enter ไปนะครับ ก็นี่ครับ Ultra โหมด Ultra นะครับตรงนี้ เปิดเรียบร้อยแล้วครับผม กากบาททิ้งได้เลยนะครับผม ก็เข้ามานี่อีกรอบนะครับ กดกลับไปแล้วก็กดเข้าไปใหม่นะครับ มาแล้วครับนะครับ Ultra Performance นะครับเรากดตรงนี้เข้าไปเลยครับ ถ้าทุกคนทำตามได้เลยนะครับ แปะ โค้ด CMD ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ใครสำหรับลง Windows ใหม่หรือใครที่ยังไม่รู้นะครับ PC ที่ชอบเล่นเกมอะไรประมาณนี้ครับใช้ พลังงานเยอะกราฟิกเยอะๆถ้าเป็นโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับถ้าใครทำงานเอกสารทั่วไปอันนี้เหมาะสำหรับคนเล่นเกมใช้ ภาพคอมพิวเตอร์ ให้สุดนะครับผม ถ้าใครมีอะไรก็ฝากแนะนำด้วยนะครับก็ มีอะไรก็บอกต่อผมได้นะครับเม้นได้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม